สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงเป็นประธานงานมหกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคาร Challenger ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรี ทรงเป็นประธานงานมหกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกระทรวงยุติธรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดขึ้นภายใต้แนวคิดก้าวสู่ทศวรรษที่สามอ้อมกอดของแม่ เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มุ่งเน้นการสร้างพลังครอบครัวและชุมชนในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มีประธานเครือข่ายและผู้แทนหมู่บ้านชุมชนต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงานกว่า สองพัน คน ในการนี้พระราชทานเงินขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดและรองผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งเป็นผู้แทนหมู่บ้านและชุมชนที่มีการจัดตั้งกองทุนแม่ของแผ่นดินใหม่จำนวน หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบแปด แห่งทั่วประเทศเพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นขวัญกำลังใจในการระดมกำลังเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน โครงการกองทุนแม่ของแผ่นดินเป็นโครงการที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงห่วงใยปัญหายาเสพติดและได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนตั้งต้นโครงการเพื่อให้หมู่บ้านชุมชนนำไปใช้ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ปัจจุบันมีหมู่บ้านชุมชนเข้าร่วมเป็นกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน สองหมื่นแปดพันหกร้อยสี่สิบหก แห่งทั่วประเทศ โอกาสนี้มีพระราชดำรัสเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำงานแก้ไขปัญหายาเสพติด
ข้าพเจ้ามีความชื่นชมอย่างยิ่งที่ได้ทราบจากรายงานว่า กองทุนแม่ของแผ่นดิน ก้าวขึ้นสู่ทศวรรษที่สามอย่างมั่นคง และยังคงมุ่งมั่นที่จะสนองพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยสันติวิธีอย่างเต็มกำลังความสามารถ แนวทางการดำเนินงานของกองทุน ที่เป็นการสนับสนุนให้เกิดขวัญและกำลังใจ ตลอดจนเสริมสร้างความรักความเข้าใจของคนในชุมชนนั้น นับเป็นปัจจัยสำคัญ ที่จะช่วยป้องกันและแก้ไข ปัญหายาเสพติดได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้าพเจ้าจึงขอร่วมยินดีกับทุกท่านในความสำเร็จ ทั้งนี้และโดยเฉพาะอย่างยิ่งขอชื่นชมยินดีกับสมาชิกหมู่บ้านและชุมชนทุกแห่ง ที่ได้เข้าร่วมโครงการ และมาทำงานเพื่อแผ่นดินร่วมกัน หวังว่าทุกท่านจะร่วมแรงร่วมใจกัน สร้างชุมชนของตนให้ยิ่งมั่นคง เข้มแข็ง เพื่อให้สังคมและประเทศชาติปลอดพ้นจากปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืนตลอดไป
จากนั้นทอดพระเนตรการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินในพื้นที่ที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ อาทิ กองทุนแม่ของแผ่นดิน ชุมชนบ้านสายเตียน จังหวัดพัทลุง ส่งเสริมให้เยาวชนห่างไกลยาเสพติด มีรายได้จากการเลี้ยงสัตว์ รวมถึงงานหัตถกรรม เช่น การร้อยลูกปัด และการทำผ้าบาติก กองทุนแม่ของแผ่นดิน ชุมชนปู่เจ้าสมิงพราย เขตดอนเมืองกรุงเทพมหานคร ฝึกให้เด็กในชุมชนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยการแสดงโขน กองทุนแม่ของแผ่นดิน ชุมชนวัดอัมพวา เขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร ฝึกให้เด็กๆเชิดสิงโต สามารถออกงานและมีรายได้ ในงานยังได้จัดนิทรรศการการดำเนินงานแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ต้นแบบ สิบสอง จังหวัด อาทิ จังหวัดตรัง ศรีตรังโมเดล ปูพรมตรวจหายาเสพติด ประชากรอายุระหว่าง สิบสองถึงหกสิบห้า ปี จำนวน สี่แสนแปดหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ คน พบผู้เสพ สองพันแปดร้อยสามสิบแปด คน ผู้ค้า เก้าร้อยเก้าสิบแปด คน โดยจัดตั้งหอผู้ป่วยจิตเวชและยาเสพติด มินิธัญญารักษ์ ในโรงพยาบาลศูนย์และโรงพยาบาลชุมชน ดูแลช่วยเหลือหลังพ้นภาวะวิกฤต ระยะถอนพิษยา ที่ผู้ป่วยจำเป็นต้องได้รับการดูแลทางด้านกายภาพและจิตใจ ปัจจุบันกองทุนแม่ของแผ่นดินดำเนินการก้าวสู่ทศวรรษที่สาม ที่ผ่านมาหลายแห่งสามารถพลิกฟื้นเป็นชุมชนที่เข้มแข็งด้วยการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน เป็นพลังในการแก้ไขปัญหาและต่อยอดไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจของชุมชน